มาครับจัดกันต่อไปยาวๆเลยนะครับผมกับ Channel Turbo on Board วันนี้ยังเป็นการแข่งขัน One Piece Card Game อยู่นะฮะฝั่งซ้ายพบกับคุณ Jimmy ที่มากับ leader ม่วงดำเซตโตะและฝั่งขวาคุณ Buddy คนขายน้ำเต้าหู้นะฮะ AKA ยาวเหลือเกินเอาละฮะมากับ Ivankov แล้วก็ เปิด1ด้งลงมาเป็นบาร์กี้ก่อนเลยนะครับผมเอาละฮะแล้วได้ลงมาเป็นเจ้า Ivankov นะฮะ SR แม่ลืมแท็บด้งหน้าปรับน้ำเต้าหู้1ถุงจริงและเข้า turn ของคุณ Jimmy นะครับผมเปิด2ด้งมากับ leader เซตโตะม่วงดำแบบนี้จะมี life แค่4นะฮะแล้วไล่2ลงมาเป็น blocker มนุษย์หัวเทียนนะครับผมฮิกุราชิจากนั้นผ่าน turn เข้า turn ของคุณ Buddy คนขายน้ำเต้าหู้นะฮะเปิดอีก2ด้งเป็น3ด้งและตีไปก่อน 5,000 จากนั้นคุณ Jimmy ให้การ์ดเป็นโรซินันเต้นะครับผมเอาละฮะยอมให้ blocker กันตั้งแต่แรกๆเลยทีเดียวแล้วบิด3เป็นโดฟามิงโก้นะครับผมเป็น blocker นะครับตัวนี้แล้วก็เปิด top 5แล้วได้เรียงตามใจชอบเรียงเสร็จจะไปแปะไว้ที่เดิมหรือจะไปไว้ใต้กองก็ได้นะฮะ และ ชึบชับชึบชับกำลังพินิจวิเคราะห์อยู่นะครับผมเพราะว่าความสามารถของ Ivankov เนี่ยถ้ามือเราหมดนะครับผมจะได้จั่วการ์ด2ใบตอนจบ turn นะฮะ เลยต้องเรียงลำดับการ วางการ์ดดีๆก่อนนะฮะต้องหาใบอะไรก็ตามที่จะทำให้มือเราน้อยลงอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็คุณ Jimmy เข้า turn ตีก่อนเลยนะฮะแล้วให้เป็น blocker มิสเตอร์ทรีนะครับผมจากนั้นลงไล่4มาเป็นคิสรุนะฮะ ของดีของสีดำแต่เจอกับสีฟ้าออกจะเสียเปรียบนิดๆนะฮะแบบนี้ เพราะว่า คิสรุเนี่ยมีความสามารถไม่โดน KO แต่สีฟ้าไม่มีอะไร KO อยู่แล้วนะฮะ เพราะว่าจะเน้นเป็นการยกมืออย่างเช่นจากลูฟี่ไล่6นะฮะที่ทิ้ง2ใบแล้วก็ยกคอ4ขึ้นมืออย่างนี้นะคิสรุแพ้ทางหนักเลยนะครับผม และเข้า turn คุณ Buddy บิดหมดตัวอย่างนี้ลงมาเป็นจึกจักจะเป็นคอกคไดไหมและเป็นคอกคไดนะผมโอเคฮะตัวนี้เป็นวานิลาไม่มีอะไรนะครับผม และ ยังไงฮะคุณ Buddy ไม่ตีนะครับพอรู้ยังไง ก็คุณ Jimmy จะใช้ blocker ที่เป็นคิซารุมาบล็อกอยู่ดีนะครับเลยไม่ตีไปสำหรับท่านที่สงสัยพอคิซารุตัวเนี้ยถ้าอยู่ใน turn ของศัตรูเนี่ยเขาจะได้ buff power อีก 1,000 กลายเป็น 6,000 Ivankov ก็จะตีไม่เข้า คุณ Jimmy นะครับrefresh เสร็จแล้วจากนั้นแบ่งด้งออกมาแบบนี้ จะทำอย่างไรต่อ6ด้งเป็น5-1จะไล่ลงมาลุ้นไปด้วยกันความสามารถของเซตโตะนะฮะเมื่อโจมตีสามารถเก็บ4ด้งได้เมื่อเก็บแล้วจะ KO คอ3ได้1ตัวซึ่งโดฟามิงโก้เนี่ยเป็นเหยื่อชั้นดีเลยนอกจากนั้นจะได้ buff power ให้กับ leader ตัวเขาเองเนี่ย 1,000 นะฮะ ต้องมาดูกัน แต่การเก็บด้งตั้งแต่ turn แรกๆนี่เป็นอะไรที่จุกเอาเรื่องนะครับผม ส่วนใหญ่มักจะเอาไว้เคลียร์ blocker ไง turn ในท้ายแล้วตีเข้าไปครับ 5,000 ยังไม่ทำอะไรคุณ Buddy ให้การ์ดเป็นอินาซึมะไปเลยนะครับผม ยังยับยับกันอยู่นะฮะสำหรับทั้งคู่ แต่ turn หน้านี่คอคไดตี 7,000 สวนมาจุกเหมือนกันนะฮะ คุณ Jimmy กำลัง คำนวณด้งคำนวณการล่าอยู่นะฮะ ว่าจะเจออะไรใน turn หน้า ต้องดูกันเพราะเรียกได้ว่าเปิดออกมา4 life แบบเนี้ยค่อนข้างที่จะต้องระวังนิดนึงอ่ะแล้วไล่ลงมาเป็นแจ็คครับผม สามารถทิ้งการ์ด1ใบแล้วก็ชาร์จด้งได้1ใบมาแบบ active นะครับผม เอาละฮะ และได้4ด้งแบบนี้ โอ้โหให้กับมนุษย์หัวเทียนเป็น 7,000 เข้าไปที่ leader ครับผม เอา blocker ตีกันเลยนะฮะ และคุณ Buddy take ไปเหลือ4 life นะครับผม แล้วบอกผ่านเลยการ์ดบนมือเหลือ3ใบนะ ต้องขอบคุณคุณ Jimmy จริงๆ วางการ์ดให้ดูแบบนี้ และไม่รอช้าอีวานคอฟตีเข้าไปก่อนที่ฮิกุราชินะครับผม และจะอย่างไรต่อครับ และคอคไดแน่นอนนะตามไปที่ leader 7,000 ครับผม จะใช้ในส่วนของคิซารุหรือเปล่าแล้วไม่ใช้นะฮะ เติมมือขั้นไปเลยในการรับ life นะฮะ เหลือ3 life แล้วสำหรับคุณ Jimmy จากนั้น โอ้โหไล่ลงมาเป็นอีวานคอฟ SR แล้วลากลงมาเป็นอินาซุมะ blocker นะครับผม แล้วผ่าน turn เลย ยังไม่หมดมือนะฮะสำหรับคุณ Buddy เข้า turn คุณ Jimmy ครับผม ตอนนี้มี1 blocker กับ1แจ็คนะฮะ แจ็คตัวนี้ power ก็แค่ 4,000 นะครับผม จะตีคอกคาไดได้ต้องผ่าน blocker ไปก่อนนะฮะ โอ้โห แล้วมีถึง 2 ตัวกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่า spam board กันแล้วนะสำหรับคุณ Buddy คุณ Jimmy จะผ่าไปอย่างไร ถึงแม้ใช้ความสามารถของเซโตะไปก็เก็บได้แค่โดฟามิงโก้นะฮะ ยังมีเจ้าอินาซึมะอยู่แล้วติดด้งไปฮะ 7,000 ไม่แน่ใจว่าไปที่ leader หรือ character นะฮะ แล้วเป็นที่ leader นะครับผม แล้ว take ไปเลยไม่ยอมบล็อกนะฮะสำหรับคุณ Buddy เหลือ3 life เท่ากันแล้วแบบนี้ จากนั้น เซตโตะติดเข้าไป4ด้ง 9,000 ครับผม แล้วใช้โดฟามิงโก้บล็อกทันทีนะฮะ แล้วผ่าน turn เปิดไว้2ด้งไม่รู้ว่าจะเป็น Hell Judgment หรือเปล่า เข้า turn คุณ Buddy ครับ ตอนนี้มีสล็อตให้ลง1ตัวแล้ว โอ้โห ได้มาเป็นมีฮอกเนี่ยฮะ โอ้โห ของแสลงของคิซารุจริงๆนะครับผม ลงมาถูกจังหวะแล้วเอาแล้วฮะ อีวังคอฟตีเหมือนจะเคลียร์แจ็คนะฮะ ขอ 2,000 แล้วให้เป็นชาชิงิไป จากนั้น โอ้โห แล้วตัวตีเพียบเลยนะฮะ เอามาเป็น โอ้โห ตีเข้าไปด้วยคอกคดายน่าจะปล่อยครับ power ต่างกันเกินไป จากนั้น มาเรื่อยๆแล้วฮะ อีก 7,000 จากอีวังคอฟ และ take ไปเหลือ2 life สำหรับคุณ Jimmy นะฮะ โอ้โหเหมือนจะเปิดหลอกนะครับด้งตรงนี้แล้วผ่าน turn คุณ Buddy เลย ไม่ได้ใช้นะฮะด้งที่เปิดอยู่2ด้ง เอาแบบนี้คุณ Buddy จะรู้แล้วนะฮะ ต้องมาดูกันเพราะถ้าเกิดว่ามีจริงๆน่าจะใช้ช็อตที่เป็นการโจมตี 7,000 ไปแล้วนะครับผม แต่ต้องมาดูกันอาจจะเก็บไว้ในอนาคตก็ได้นะฮะตอนนี้เหลือ life อยู่2ต่อ3 life แล้วคุณมาแล้วฮะหมัดเด่นของคุณ Jimmy KO ในส่วนของใครดีฮะแล้วเลือกเป็นคอคไดดีกว่าตัดตัวตีนะฮะลบ cost 5ทั้งกระดานของคุณ Buddy และ KO cost 0ซึ่ง5ลบ0เหลือ0และเหยียบได้พอดี แต่ว่า แบบนี้ จะอย่างไรต่อแล้วเหมือนจะลบด้งนะฮะ ลบ4ด้งนะครับผม เอาละตีไปที่ leader เก็บ4ด้ง ทำลายในส่วนของอีวาคอฟนะฮะ เพราะว่าโดนลบ5 cost ไปแล้วจะเหลือ2 cost ก็ทำลายได้นะฮะแล้วบวกพลังเข้าไปอีก เป็น 6,000 นะครับผม สำหรับการโจมตีนี้แล้วก็ปากาศเป็นเพโลนาแล้วก็โดฟามิงโก้ครับผมแล้วผ่าน turn เลย เอาละฮะ และ แบบนี้คุณ Buddy จะมีตัวตีถึง4 wave กันเลยทีเดียวเรียกว่า3 wave แล้วกันบาร์กี้ power น้อยไปหน่อย ต้องดูฮะว่าจะปิดเลยไหมสำหรับคุณ Buddy ไม่มี blocker นะฮะ และลงมาเป็นบาร์กี้ก่อนนะครับผมแหมคนละ art กันนะฮะตัวหนึ่งเป็น PA นะฮะกับอีกตัวหนึ่งเป็นใบธรรมดา PA ก็ได้จากร้าน Turbo on Board นี่แหละครับผมคนนี้มากับดวงตลอด และเอามาเป็นเดดวิงนะฮะเผื่อไว้ขารับหรืออาจจะไม่มีอะไรให้หยิบก็ได้นะครับผม มาดูกันจากนั้นเอาละฮะจะกระจายด้งโจมตีเลยไหม และ จะอย่างไรดีแต่ถ้า turn หน้าถ้า turn นี้ปิดไม่ได้ turn หน้าคุณ Jimmy อาจจะ KO รัวๆนะฮะเพราะมีเจ้า คุซันยืนคุมบอร์ดอยู่แบบนี้ โอ้โห อินาซึมะนี่เหมือน tap ไปไกลๆนะเอาไว้เก็บไว้บล็อกแล้วตีเข้าไปแยบๆฮะ 5,000 คุณ Jimmy น่าจะให้การ์ดนะครับจังหวะนี้ ถ้ามีต้องบอกว่าถ้ามี และให้นะยอมให้ 2,000 เป็นทาชิงิเลยแล้วก็ ติดต้องตีจริงๆตัวนี้จริงๆตัวนี้เพิ่งลงมานะฮะแต่ไม่เป็นไรถือว่าใช้โควต้าตัวซ้ายสุดไปแล้วกันอ่ะแล้วก็ให้อีก 1,000 นะจากหมีโคล่า และจากนั้น ตีด้วยมีฮอกครับผม 9,000 นะฮะและ take ไป1 life เหลือ life สุดท้ายจากนั้น ตีด้วยปูจังนะฮะอินาซึมะ อินาซึมะ อินาซึมะแล้วก็ ให้สุดตัวนะฮะให้กา 2,002 ใบ นะครับผมแล้วผ่าน turn โอเคครับเข้า turn ของคุณ Jimmy ครับผม ยังอยู่นะฮะตอนนี้ สถานการณ์1ต่อ3 life นะครับ นี่อันนี้เหมือนจะรู้ตัวแล้วครับโยกให้โอเคครับผม เอาละฮะและอย่างไรต่อจะมีใบอะไรมา KO ไหมนะครับสำหรับคุณ Jimmy ต้องตัด wave ให้ได้นะ อย่างน้อยเอามีฮอกลงให้ได้นะครับ ไม่งั้นงานหยาบ หรือไม่งั้นก็ต้องลง blocker แล้วลุ้นว่าคุณบัดดี้จะไม่มีอะไรพัดขึ้นมือ และเอาละฮะมาแล้วครับ ใช้ทาชิงิไล่ลงมาแล้ว tap ตัวเองจะได้ลบ2 cost นะฮะ5ลบ2 9ลบ5เหลือ4แล้วก็ทาชิงิลบอีก2เหลือ2นะครับ แบบนี้ได้เห็นเซตโตะใช้ skill อีกแน่นอน และจะอย่างไรดีนี่คือไม่ต้องตีเข้าไปที่มีฮอกเลยนะฮะ ใช้ความสามารถ KO บึ้มไปเลย โอ้โหคุณ Jimmy นี่ เป็นกลยุทธ์ที่เฉียบขาดนะฮะ แล้วโคบี้ไปก่อนครับผม โอ้โหทำลายอินาซึมะได้ โอ้โหช็อตนี้ดีนะฮะ ใช้ได้เลย แต่ต้องดูนะฮะ ต้องเคลียร์บาร์กี้ให้ได้นะ อย่างนี้ เพราะไม่มี blocker นะครับ แต่เปิดไว้2ดวงถ้ามีอีเวนต์ก็จะรอดอยู่ และจะอย่างไรดี น่าจะตีตัดบาร์กี้แล้วทำลายนะครับผม ตีเข้าไปที่บาร์กี้ 6,000 และทำสั่งทำลายนะฮะ มีฮอกลงไป 6,000 ครับ ต้องดูนะฮะ คุณ อ้าว แล้วไล่เป็นเดดวิงครับผม โอ้โห ผมก็ลืมไปว่าถือเดดวิงอยู่บนมือ บวกเข้าไปอีก 6,000 ทำให้อยู่นะฮะ แล้วผ่าน turn เลยสำหรับคุณ Jimmy เข้า turn คุณ Buddy ครับผม โอ้โห ตอนนี้มีแต่บาร์กี้นะฮะ แต่ไม่ใช่ว่าจะตีไม่ได้สำหรับ อ๋อยังนะฮะ ขอตีไปก่อนด้วยฮุซันนะครับผม ก่อนผ่าน turn ตัดบาร์กี้ไปได้1ตัวต้องดูว่าคุณ Jimmy จะรักษา life สุดท้ายไว้ได้ไหมนะฮะ แล้วโถมไปที่บาร์กี้เท่าไหร่ครับเนี่ย ฮะ 5,000 เหรอ ผมไม่แน่ใจนะครับ ต้องขออภัยด้วย และได้เป็น เลโคบอมเบอร์นะฮะ บาชิโอบอมเบอร์อะไรสักอย่าง ขออภัย เปิด trigger มาแล้วจะได้โด้งแหละแต่ว่าก็โถมด้งที่เหลือไปที่ Ivankov นะครับผมก็จบเกมไปเป็นเกมที่เร็วมากเลยนะครับ ขอบคุณผู้เล่นทั้งสองท่านนะครับ ไม่ว่าจะคุณ Jimmy และคุณ Buddy นะครับผมเป็นอีกหนึ่งเกมที่สนุกสนานกันเลยทีเดียว และที่สำคัญขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับผม พบกันใหม่กับ Turbo on Board ในคลิปหน้า สวัสดีครับ